นี่คุณใจร้ายกับผมมากเลยนะ คุณทำดีกับผมอย่างเงี้ย ผมจะตัดใจได้ไง
เหมียวขอโทษนะคะ
ผมไม่อยากได้ยินคำขอโทษอะไรจากคุณแล้ว คุณไม่ต้องทำอะไรที่ทำให้คุณต้องมาขอโทษผมอีกได้ไหม คุณเหมียว ไอ้ทอยมันก็ไปแล้วนะ ถ้ามันรักคุณจริง มันจะทิ้งให้คุณอยู่แบบนี้เหรอ
มันไม่เกี่ยวกับทอยหรอกค่ะ แค่ที่ผ่านมา เหมียวพยายามทำตัวเองให้เป็นผู้หญิง perfect จะได้เหมาะสมกับคุณ แล้วเหมียวก็รู้สึกว่า ยิ่งเหมียวทำเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแย่เท่านั้น
ผมทำให้คุณเหมียว เหนื่อยมากสินะครับ
ไม่หรอกค่ะ แต่ที่เหมียวถอยหลังออกมา เพราะว่าเหมียวอยากให้เวลาชีวิตตัวเองได้ทบทวน ทบทวนดูให้ดีว่าจริงๆแล้วเหมียวต้องการอะไร ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นอาหารหรูๆ เสื้อผ้าแพงๆ หรือว่าไลฟ์สไตล์เก๋ๆ มันทำให้เหมียวรู้ว่า เหมียวกับคุณแตกต่างกันมาก ที่ผ่านมามันไม่มีอะไรจริงเลยสักอย่าง
โอเค ผมเข้าใจแล้วครับ ว่าที่ผ่านมาคุณเหมียวรู้สึกยังไง แต่ผมก็จะรอนะ <laughs> ผมจะรอ รอเผื่อว่าสักวัน คุณเหมียวจะเปลี่ยนใจ
ค่ะ ขอบคุณนะ
โจ เป็นไงบ้างลูกฮะ กินอิ่มไหม นอนได้หรือเปล่าลูก
ผมขอโทษครับอาม่า
ต้องอดทนนะลูกนะ อะไรที่มันผ่านมาให้มันจบนะ พ้นโทษแล้วโจต้องไปใช้ชีวิตให้ดีนะลูกนะ คนเรามันผิดพลาดได้ โจเป็นคนดีนะอาม่ารู้นะลูกนะ
ครับอา
ไม่ต้องห่วงเลยยังมีอาม่าแอลินก็อยู่ด้วย ทุกคนผาสุกกันรักโจทุกคนนะ รวมไม่ต้องเลยนะลูก แอลินคุยกับโจหน่อย
โจ พี่ต้องสู้นะ เราจะไปเรียนมหาลัยด้วยกันไม่ใช่หรอ
พี่จะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือในนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราออกไปแล้วเราไปเรียนด้วยกันนะแอลิน
ค่ะ แอรินรอนะ
พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลย